สบายดีพี่น้อง กราบสวัสดีพ่อแม่พี่น้อง FC เบิดสุผู้สุคนเด้อ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องบ่าวอ้วนปากช่องแดนหนาวพี่น้อง มื้อนี้อยู่ไฮ่อยู่สวนคือเก่าพี่น้อง มาหลกผักหอมป้อมพี่น้อง ผักหอมป้อมก็คือชีหอมนั่นแหละพี่น้อง มาหลก หลังจากที่เฮาฉีดซุปเปอร์เขียวได้ประมาณอาทิตย์กว่าๆแล้วพี่น้อง แล้วก็ฮอดเวลาหลกแล้ว มันงามหรือว่ามันใหญ่แล้วพี่น้อง ก็เลยมาหลกอยู่สวนนี่แหละพี่น้อง มาหลกสามคนมื้อนี้ ก็โลละ 50 บาทพี่น้อง โล 50 บาท นี่ผักหอมป้อม แดดออกดีมื้อนี้ โอ้ แดดเปรี้ยงๆเลย ตอนนี้ก็ประมาณ 10 โมง 10 โมงกว่าๆแล้วแหละ แดดออก <coughs> หลกไปได้หลายเติบเลยพี่น้อง หลกไปก็สุดหน้าหนึ่งเลย นี่ผักหอมป้อมเฮา เอาใส่กระสอบละส่วนหนึ่ง ประมาณนี้พี่น้อง มันอยากลายๆหน่อยหนึ่ง สาเหตุที่ลายก็ย้อนว่าฝนตกห่ำ พายุเข้าแหละ พายุอีสัง พายุอีสังวะ ลูโน่ แม่นบ่พี่น้อง พายุอีหยัง โตมันเข้ามาหว่างอาทิตย์ที่แล้ว อาทิตย์ก่อนๆนะ มัด หลกมัดแบบนี้พี่น้อง แล้วก็ไปให้เขา หลังจากเฮาไปให้แม่ค้า แม่ค้าเขาก็สิใส่ถุงเอง ประมาณนี้ นี่ โอ้ อันหลกได้สักพักหนึ่ง แถวนี้งามพี่น้อง ก็เลยมาหลกหม่องมันงามก่อน นี่ แดด มาหลกสองคน ไปเบิ่งวิธีการหลกพี่น้อง นี่วิธีการหลก
สบายดีพ่อแม่พี่น้อง หลกหอมป้อม
<laughs> เหื่อเต็มเลย ฮ้อนพี่น้อง
ราคาดีเด้รอบนี้
รอบนี้ได้ราคาดีแน่พี่น้อง รอบก่อนๆ หั้นดี แต่ที่มา <laughs> จนบ่มีคนซื้อ จนบ่มีคนเอาพี่น้อง รอบนี้กะโล 25,000 โล 25,000 กะตกประมาณ 50 บาทพี่น้อง เพราะว่ามันราคามันดีแล้วช่วงนี้ ย้อนบ่มีคนเฮ็ด คนเฮ็ดบ่หลายพี่น้อง คือแบบทางบ้านบ่าวอ้วนเขาก็จะบ่เฮ็ดแหละ ยามนี้ยามเก็บกาแฟ เขาก็สิเก็บกาแฟ เน้นเก็บกาแฟ พวกผักหยังกะ เว้าง่ายก็คือหมดฤดูฝนกะแม่นเซาปลูกผักพี่น้อง เพราะว่าทางบ้านเฮาปลูกผักใส่ฝนพี่น้อง ปลูกช่วงฤดูฝน ฝนตกลงมาใส่ผัก เฮาจะบ่ได้หดบ่ได้อันนี้ เพราะว่าน้ำมันกะยาก แถวบ้านเฮาบ่ค่อยมีน้ำปานใด มีแต่อาศัยฝน ก็คือนี่กะเป็นก่อนสุดท้ายแล้วที่บ่าวอ้วนปลูกนี่ ก็คือฝนรอบสุดท้าย สีดซุปเปอร์เขียวใส่กะฝนกะแฮงโพดพี่น้อง ล้างซุปเปอร์เขียวออกหมด แต่ว่าสิสีดให้มันงาม ฝนกะตกมาใส่ สมมุติว่าสีดมื้อนี้ มื้ออื่นฝนกะตกใส่ ก็เลยบางหม่องกะเขียวงาม บางหม่องกะลาย มันเป็นนำดินแน่พี่น้อง ยามนี้มันก็เริ่ม ดินมันก็เริ่มแห้ง เริ่มแข็งขึ้นมา เพราะว่าฝนมันเริ่มหมดแล้วเด้พี่น้อง ต่อไปนี่คือสิบ่มีฝนแหละ แต่กะเห็นข่าวว่าฝนสิมาวันที่ 21 หา 20 กว่าแม่นบ่พี่น้อง กะบ่ฮู้ว่าสิมาฮอดหรือบ่ หรือว่าสิมีแต่ทางพุ้นแหละ ประเทศเพิ่นพุ้นแหละ <laughs> เพราะว่าเวลาเฮาติดตามข่าว ติดตามสภาพอากาศนี่ สิติดตามทางโทรทัศน์ ทางทีวี ทางช่องไทยหลายกว่า แต่ทางฝั่งลาวจะบ่ค่อยได้ติดตาม บ่ค่อยได้เบิ่งพี่น้อง หลกแบบบ่ปากพี่น้อง ฟ้าวหลก ย่านบ่ทันแม่ค้าเพิ่น เพราะว่าเพิ่นสิเอา 12 โมงพี่น้อง ก็คือเที่ยง เฮาต้องไปส่งเพิ่น ฟ้าวหลก วำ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  บ่ปากบ่ติง ปากแน่ก็ได้ ให้ข้อยเว้าคนเดียว โอ้ย
ปากหลายมันสิเมื่อยเวลาเฮ็ดเวียก เอ้า มันต้องแบบ ถ้าเฮาเว้าหลาย
เฮาสิไจ้พี่น้อง เฮาสิไจ้โตมันลายออกนะ โตใบตีนมันหั้นแหละ นี่ ออก ออก ปึ๊บปึ๊บปึ๊บ นี่ เห็นบ่ ก็ได้แล้วส่ำนี้ งาม แล้วเฮาก็มาเด็ดพวกโตมันลายๆ ออก หลังจากเฮาเฮ็ดกองกองกองกันได้พอมัด เฮาก็มามัดพี่น้องบัดนี้ นี่ นี่ โอ้ คือขนาดเนาะ
คือหยัง
คือหยังวะ คิดบ่ทัน
เอ้า
หอมป้อมก็หลายเติบอยู่พี่น้อง รอบนี้หา งวดตัวนี้หาบ่าวอ้วนสักแค่ถุงเดียว ถุงเดียวก็ได้หลายเติบอยู่ นี่เลี้ยวไปจนสุด แต่ว่าสิแล้วบ่นี่ เสาเดียวนี่ นี่ อันนี้ลกไปได้สามหว่าง หนึ่ง สอง สาม สามหว่าง ลกไปฮอดพุ้น ว่ามองหามันสิสุดอยู่หม่องหั้น แล้วก็รอบนี้ก็ตั้งไปใหม่ หนึ่ง สอง สาม สี่ โอ้ เหลือสี่หว่าง เบิ่งท้องฟ้าพี่น้อง เขียว เพราะว่าแดด แดดเปรี้ยงๆ เลยมื้อนี้ บ่ได้ถือข้าวมากินซ้ำ บ่าวอ้วนก็เอารถมอไซค์มา ขากลับก็ใส่รถมอไซค์กลับได้บัดนี้ ไปพี่น้อง เดี๋ยวบ่าวอ้วนสิขอตัวลกผักหอมป้อมอีกก่อนพี่น้อง ไปเจอกันอีกทีกันตอนพุ้นละ ตอนแล้ว
<laughs>
เอาพอที่
หลังจากมาจากสวน
ใช่ ใช่ ใช่
กับขอ เฮากะได้ลกมาใจอยู่เฮือน เพราะว่าหยัง
มันก็ต่อ
อากาศมันร้อน หิวข้าว บ่ได้ถือข้าวไปพี่น้อง
ฮะ ก็ว่าติ
อีพ่อเราแปลงไฟ สิเฮ็ดห้องอิ๋วกาแฟ
เว้าเรื่องผักบัวนี่นะ เว้าเรื่องผักหอมป้อมนี่นะ
ใกล้สิแล้วล่ะพี่น้อง ได้ตั้งแต่โมงแล้ว
แต่ 12 โมง
ได้ 12 โมง ตอนนี้บ่าย 2 8 ชั่วโมง
ไปอีแม่ ที่เหลือนี่สิเอาให้อีแม่ ไอ้นั่น แป้งรถเด้อ ไปใจเอง ต่อ
ใจต่อ นั่นแล้ว
ตอนนี้เหลือ ที่เหลือนี่สิเอาให้อีแม่พี่น้อง แล้วก็นั่นแหละ ก็เลยว่าใจ นี่ผัก จักสิได้จักโลพี่น้องเอ้ย ใจแล้ว สิแล้วหมดแล้วล่ะ นี่ แล้วแต่มัด ใจจนเมื่อยพี่น้องเอ้ย สำหรับสิได้เงิน
บ่ให้กินนะหอมป้อม
ไม่ให้กินวะ
บ่
ย้อน
ราคาแพง
โอ้ ราคาแพงพี่น้อง เพิ่นว่าบ่ให้กิน
<laughs> ขาย
หอมป้อมราคาแพงเด้ คือบางต้นปีฮะ บางโตเฮาเสียถิ่มหั้นเนาะ อันนั้นหอมป้อมราคาถูก
กินได้
<laughs> ซ้ำสิกิน หอมป้อมราคาแพง เขาบ่ให้กินเขาว่า
ขอใจ ขอไปส่ง ยังบ่ทันแม่ค้า
จะได้อีแม่ละเอานะ อีแม่ละเทคอกหมู โทรหาเรา ละเทคอกหมูอยู่ เทคอกหมูใกล้แล้วนะ แล้วก็ออกมาแล้วมัน เฮาสิเอาไปส่งอีแม่บัดนี้ ว่าบ้านแฟนบ่าวอ้วนอยู่อีกบ้านหนึ่งกับบ้านบ่าวอ้วนนะ ก็เลยว่าต้องเอาขึ้นไปส่งอีกคนละหมู่บ้าน ใจจนเมื่อยแล้วพี่น้องเอ้ย กินข้าวกำลังแล้ว กำลังได้กินข้าวบ่าย 2 มา ใจไวๆ ติ แค่น้อยเดียว
ใจไวบ่ได้
ใจไวบ่ได้บ่
มันสิบ่ร้อน
อ่ะ พี่น้อง เดี๋ยวบ่าวอ้วนสิใจนี่ก่อน เออ สีหน้ากำลังกินข้าวแล้วพี่น้อง ก็สิมาใจต่อ ใจต่อเหลือหม่องนี้ หม่องนี้ก็สิมัด เบิ่งสิมัดให้เบิ่งก่อน ไปซื้อมาอีกบ่ มันเก่าแล้วนะ
นี่ย่าง
นี่
แม่มาแต่ซอย
เห็นข่อยอยู่บ่
เห็น
เรียบร้อย ได้มัดหนึ่ง มัดละครึ่งโลบ่จัก โอเคพี่น้อง เดี๋ยวคลิปนี้เอาไว้ส่ำนี้แหละ เดี๋ยวเจอกัน EP หน้า EP นี้ก็ขอบคุณที่เข้ามารับชม ขอบคุณที่ติดตามพี่น้อง เดี๋ยวเจอกัน EP ใหม่ EP นี้ขอตัวลาไปก่อน บ๊ายบาย